สำนักข่าว BBC รายงานว่าประธานาธิบดีไซริล รามาโฟซาผู้นำแอฟริกาใต้ประกาศรับรองสมเด็จพระราชาธิบดีมิซูซูลูกาสเวลิทินี พระชนมพรรษา 48 พรรษา โอรสพระองค์โตในสมเด็จพระราชาธิบดีกู๊ดวิลสเวลิทินี และสมเด็จพระราชินีมันฟอมบีดาลามินีซูลู เป็นกษัตริย์องค์ที่ 9 แห่งราชวงศ์ซูลู ภายหลังเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาที่เสด็จสวรรคตเมื่อปี 2564 ท่ามกลางประชาชนหลายพันคนที่ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีที่เมืองเดอร์บัน เมืองชายฝั่งตะวันออกของประเทศ ด้านเจ้าชายแบมบินดโลวูซูลู พระอนุชาในสมเด็จพระราชาธิบดีมิซูซูลูกาสเวลิทินี ตรัสเชื่อมั่นว่าพระเชษฐาจะทรงเป็นกษัตริย์ที่ดี และเป็นศูนย์รวมจิตใจของทั้งราชวงศ์และประชาชนชาวซูลู ทั้งนี้ราชวงศ์ซูลูเผชิญความขัดแย้งภายในอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมา จากศึกชิงราชบัลลังก์ระหว่างสมาชิกราชวงศ์